สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงทั่วไปเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ของชาวราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยาถึง ยี่สิบสอง ตุลานะคะ ชาวราศีตุลค่ะ คุณได้ไพ่ประจำตัวเองเลยเนาะ เป็นราชินีถือดาบนะคะ ผู้หญิงราชินีธาตุลม คือ มีความเป็นตัวตนของตัวเองเต็มที่ในเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณจะต้องจัดการกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วแหละ อะไรที่ทำให้คุณไม่สบายใจ อะไรที่ทำให้คุณหงุดหงิด อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ คุณจะมีการตัดสินใจและจัดระเบียบนะคะ อาจจะเป็นการจัดระเบียบชีวิต จัดระเบียบความคิด หรือการจัดระเบียบอารมณ์ของตัวเองก็ได้เนาะ เพราะว่าในตอนนี้ปูมองว่ามันมีปัญหาอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจ อึดอัดเต็มไปหมดเลยนะคะ มีลักษณะของการที่ว่ามีผู้หญิงบางคนนะคะ ที่มีอิทธิพลกับตัวคุณมากๆเนี่ย จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจนะคะ เขาอาจจะเข้ามาบ่น เข้ามาจู้จี้จุกจิก เข้ามาจับผิด ทำให้คุณรู้สึกแบบมันไม่ใช่ มันอึดอัด คุณต้องการที่จะหลุดออกไปจากตรงนี้ หรือต้องการสเปซของตัวเอง หรือต้องการที่เป็นอิสระก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการงาน ปูมองว่ามันยังเป็นโอกาสดีๆนะคะ คุณกำลังมองหาโอกาสของการที่จะเออติดต่อค้าขายระหว่างประเทศหรือเปล่า อาจจะเป็นในชายขอบ หรือว่าประเทศชายขอบของเรา หรือว่าเออประเทศเพื่อนบ้าน เอ อี ซี อะไรพวกนี้ค่ะ คือคุณ คุณกำลังมองหาตลาดตรงนั้นอยู่นะคะ เราอาจจะไม่ได้คู่ค้าได้แนวทาง ได้ลู่ทางมา ซึ่งตอนนี้ปูมองว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่จะวางแผนประสบความสำเร็จต่อไป คุณต้องศึกษา เอ่อ วิธีการ ต้อง มันเขาเรียกว่าอยู่ใน ขั้นตอนของการพูดคุยวางแผนนะคะ ซึ่งถ้าจะลงดีเทลไปมากกว่านี้ มันอาจจะต้องให้คุณแบบไปศึกษา ข้อกำหนดหรือว่าการทำตลาดอะไรอย่างเงี้ยให้ดี มันจะ มันจะต้องมีห่วงของการที่เราต้องไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะทำให้งานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่ามันเป็นโอกาสที่ดีเข้ามาแล้วได้ Wheel of Fortune นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ อือฮึ เพราะว่าได้สองเหรียญเข้ามา แต่ปูมองว่าใน ใน ในรายของอนาคตในโลกของอนาคตเนี่ย มัน มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ค่ะ ว่าจะมีคนเข้ามาให้โอกาสคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณอาจจะต้องไปปรึกษา ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้ คนที่อายุเยอะกว่าเรา คุณจะได้คำแนะนำที่ดีมาแล้วสามารถเอาไปต่อยอดกับธุรกิจของคุณได้ ได้ Wheel of Fortune มาปูไม่ห่วงเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ย ปูค่อนข้างห่วง นิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าได้สองเหรียญหัวกลับลักษณะของการที่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะมีการใช้เงินเกินตัว หรือว่าใช้เงินแบบบานปลาย หรือว่ามีการลงทุนอะไรไป มันทำให้เงินแบบขาดมือนะคะ แล้วในเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยมันจะทำให้คุณเครียดมาก เพราะว่าธุรกิจก็ต้องทำ แต่ว่าเงินยังมาขาดมือตึงมืออย่างนี้อีก มันเลยทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปูมองว่ามันก็ยัง ยังผ่านไปได้เรื่อยๆแหละ ทีนี้ในเรื่องของเอกสารสัญญา อะไรก็ตามปูอยากให้คุณเช็คดูให้ถี่ถ้วนนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีอะไรที่เล็ดลอดสายตาเรา แล้วอาจจะทำให้เรา เอ่อ ผิดพลาด ตัดสินใจผิดพลาด หรือว่าทำให้เราเสียเปรียบได้ หรือหลายๆคนที่กำลังรอข่าว รอข่าวอยู่เนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง เพราะว่าในเดือนนี้มันอาจจะยัง คำตอบที่ได้มามันอาจจะยังไม่ชัดเจนและล่าช้าก็ได้ค่ะ อือฮึ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ <laughs> ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยปูยังมองว่าอะไรๆมันก็ยังไม่ได้ดั่งใจอะค่ะ เพราะว่าเหมือนถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยมันก็จะมีคุณแม่หรือเปล่าที่เขาเข้ามาจู้จี้จุกจิกกับ กับคุณมากเกินไปนะคะ หรือ หรือไม่คุณก็อาจจะมีแฟนที่ห่างกันในเรื่องของอายุก็ได้ คือจะมีความต่างในเรื่องของอายุค่อนข้างเยอะอาจจะสิบปีอัพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณมีความรู้สึกว่ามัน คุณไม่แน่ใจ คุณไม่มีความสุขในความสัมพันธ์ตรงนี้เลย หลายๆคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คุณอยากไปหาเขา คุณรู้สึกเหงา คุณคิดถึง แต่ว่ามันเหมือนกับคุณแม่คุณไม่ให้ไป หรือว่าคุณยังติดขัดในเรื่องของอะไรอยู่ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะอยู่ใน ในภาวะค่อนข้างเครียดนะคะ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ย คุณก็อาจจะอยู่ในช่วงที่แบบว่า หงุดหงิดแฟนคุณก็ได้ที่เขาเข้ามาจู้จี้กับชีวิตคุณมากเกินไป เข้ามาบงการเกินไป มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากเป็นอิสระ หรือคุณอยากอยู่คนเดียว หรืออยู่ห่างกันสักพักหนึ่ง เพราะว่าอยู่ใกล้กันมากเกินไปมันไม่มีความสุข มีแต่เกณฑ์การทะเลาะกันด้วยเรื่องซ้ำๆ เรื่องเดิมๆนะคะ ได้แต่ทำใจให้มันปล่อยผ่านไป เพราะว่ามันยังไม่มีเกณฑ์การเลิกกัน แต่มาว่ามันเป็นแค่ลักษณะของการที่แบบว่าอยากมีสเปซ อยากอยู่เงียบๆ หรือว่าอยาก เขาเรียกว่า อย่าอยู่ใกล้กันมากอ่ะ อืม ถ้าอยู่ใกล้กันมากเนี่ยมีเกณฑ์การทะเลาะกันค่อนข้างสูง ทั้งคุณผู้หญิงทั้งคุณผู้ชายเลยนะ แต่ว่าคุณผู้หญิงอ่ะจะติดอย่างหนึ่งตรงที่ว่าแฟนอ่ะอยู่ทางไกลเท่านั้นเอง อือฮึ อยากไปหาเขาแต่ไปหาไม่ได้ ได้แต่แบบทนความคิดถึงอย่างนี้ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ย แฟนคุณอยู่ใกล้คุณในเดือนนี้ไม่ได้เลย มันจะมีเกณฑ์การทะเลาะกันนะคะ แล้ว ทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่าย แล้วก็ได้แต่อดทนหวังว่ามันจะดีขึ้นสักวันหนึ่ง ให้ heart to heart conversation นะคะ ทีนี้ถ้าเรารู้สึกอึดอัดใจหรือเราต้องการอะไรในความสัมพันธ์ไพ่อยากให้เราแบบเปิดอกเปิดใจคุยกันนะคะ หาทางออกร่วมกัน อย่าเก็บไปคิดมากหรือเก็บไปเครียดหรือว่าเก็บไปตัดสินใจอะไรคนเดียว มันมีลักษณะของการที่แบบว่าเบื่อกันมากๆก็เฉยชาต่อกันเลย ไม่พูดคุยนะคะ ฉันไม่ง้อเธอแล้ว ฉันไม่ตามเธอแล้ว มันต้องแบบให้เธอแบบสนใจฉันบ้าง หรือไม่ก็แบบเธอบ่นมากนัก ฉันก็ไม่อยากพูดกับเธอ ฉันรำคาญเธอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรลักษณะเนี้ย อยากให้หันหน้าเข้าหากันคุยกันนะคะ แล้วก็อย่าทะเลาะกันบ่อยเนาะ มันอยู่ใกล้กันไม่ได้เลยอะ สำหรับคนที่มีแฟนอยู่ใกล้กันนะ แต่ว่าถ้าใครมีแฟนอยู่อยู่ห่างกันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นอีกภาวะหนึ่งที่เกิดความคิดถึง รอวันที่จะได้มาเจอกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าพวกคุณจะแบบอยู่ใกล้กันหรืออยู่ไกลกันยังไงเนี่ย ก็ยังมีเรื่องของความรักอยู่แหละ เพียงแต่ว่ามันอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบว่า เออเบื่อเบื่อกันเท่านั้นเอง Keep an Keep an open mind นะคะ ก็หมายถึงว่าอยากให้ลองเปิดใจดูเนาะ เพราะว่าแฟนเราอ่ะก็อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้ แต่ว่าเขาก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร เพียงแต่ว่าพอมันอยู่ด้วยกันมาก เราก็อาจจะเห็นอะไรบางอย่างของเขา แล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบหงุดหงิดใจอะค่ะ อือฮึ หรือในอีกกรณีหนึ่งก็ที่แบบว่าเขาอาจจะอายุเยอะกว่าเรา อาจจะมีความแตกต่างทางด้านอายุค่อนข้างเยอะ มันเลยทำให้เกิดการที่แบบไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกัน ไพ่ก็อยากให้แบบว่าเปิดใจนะคะ แล้วก็เรียนรู้กันอย่างลึกซึ้ง มันก็จะมีการเข้าอกเข้าใจกัน และความสัมพันธ์มันก็จะยังเป็นไปได้อยู่ แต่ในเดือนนี้ปูมีความรู้สึกว่าพวกคุณไม่คุยกันหรอก มันจะต่างคนต่างเก็บอารมณ์พวกนี้ไว้กับตัว แล้วก็เก็บเป็นอารมณ์น้อยใจ เก็บเป็นอารมณ์เฉยชาม เฉยเมยต่อกัน มันเลยมีภาวะความเครียดตามมา แล้วก็ได้แต่ปล่อยให้สถานการณ์มัน มันวนเวียนอยู่แบบเนี้ย อือฮึ ทีนี้พอไพ่แบบได้ Keep an Open Mind กับ Heart to Heart Conversation เข้ามาเนี่ย ไพ่ก็เลยอยากให้พวกคุณสองคนแบบเปิดอกเปิดใจคุยกัน เพื่อจะได้เข้าใจตัวตนอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างลึกซึ้งนะคะ แล้วความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นเนาะ ได้ไพ่ Trust ค่ะ อ่าฮะ ดีมากเลย ไพ่ Trust นะคะ มันหมายว่า มันหมายความว่า พวกคุณสองคนจะต้องเชื่อใจกันเนาะ This situation is calling for you to have trust นะคะ ก็คือแบบว่าอยากให้พวกคุณสองคนเชื่อใจกัน เชื่อมั่นในในกันและกัน เชื่อมั่นในความรักที่คุณมี แล้วคุณก็จะฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปได้ มันเหมือนกับว่า ต่างคนต่างหงุดหงิดกันแล้วก็ไม่คุยกันนะคะ มีการแบบหันหลังใส่กันไม่เพิกเฉยใส่กันไม่อะไรกันเลย ทั้งๆที่ในใจก็แบบเหงาก็คิดถึงกันอยู่รักกันอยู่แหละ แต่แค่เหมือนกับช่วงนี้หงุดหงิดกัน แล้วก็ปล่อยให้สถานการณ์มันเย็นชากันต่อไปอย่างนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าให้แบบเปิดอกคุยกันเนาะให้เข้าใจตัวตนอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็เชื่อในความรักของเราเนี่ยมันก็จะทำให้ความรักของคุณอะไปต่อได้ค่ะ ยอมเปิดปากหน่อย การได้ไพ่แบบ King of Swords เข้ามาเนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่แบบเย่อหยิ่งจองหองปากหนักทำเป็นไม่แคร์ไม่สนใจ ฉันตัดได้ฉันตัดเลยนะ เพราะฉันรู้สึกหงุดหงิดฉันรำคาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะแต่ว่าได้ไพ่ใบนี้เข้ามามันก็น่าหงุดหงิดอยู่ ไพ่ใบนี้ถ้าไม่ได้หมายถึงแฟนคุณก็อาจจะหมายถึงบุคคลที่สามก็ได้ที่เป็นเพศหญิง อาจจะเป็นคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณยายก็ได้ค่ะ ที่เขาเข้ามาเกี่ยวข้องแบบจุกจี้จุกจิกกับความรักของเรามากเกินไปจนทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใจคุณก็ยังอยากไปต่อกับเขาอยู่แหละ ยังรักเขาอยู่นะคะ อยากไปต่ออยู่ แต่มันเหมือนกับแบบ นั่นแหละเครียดงอนกันไม่มีการพูดคุยกันเลย แต่ก็ไปไหนไม่รอดนะคะอือฮึแต่ก็ยังวนเวียนกันกลับมาอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเมษายนร้อนแล้วค่ะ เราก็อย่าร้อนตามอากาศเนาะ ใจเย็นๆ เปิดใจคุยกันนะคะ เชื่อในตัวกัน แล้วก็เชื่อในความรัก มันก็จะทำให้แบบ ความรักของคุณผ่านไปได้นะคะ ลดอีโก้ลง เปิดปากคุยกันเนาะ รักๆกันไว้ค่ะ ก็สำหรับชาวราศีตุลก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นดูด้วยความแบบเพลินๆนะคะ อย่าเอาไปตัดสินใจหรือเอาไปตัดสินใคร แล้วก็อย่าเชื่อมากนะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือการตัดสินใจ ลิ้นปูรัวมาก ปูไม่รู้เหมือนกันว่าปูนี่พูดไปไหน <laughs> แล้วก็เจอกันที่คลิปดวงความรักค่ะ เหมือนเดิมค่ะ แยกชายหญิงให้นะคะ เจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ